สวัสดีค่ะ เพิ่งสระผมเสร็จเลยนะคะ ก็ แบบจริงๆ อยากกลับมาเตรียมตัวรอดู MARKLEE ของเรานะคะ ซึ่งก็จะรอให้ Mnet ปล่อย ของช่องออกมานะคะ ก็ ตื่นเต้นอะ สำหรับอันนี้ก็คือ School Rapper นะคะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย หัวเหม่งมากอะแสงแรงมากแป๊บนึงเดี๋ยวเบาแสงให้ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย MARKLEE เป็นแรปเป็น main rap ของ NCT U 127 Dream คือทุก NCT ที่เดบิวต์มาก็มี MARKLEE กับทุกทั้งหมดเลยใช่ปะงั้นไปดูกันเลย ตอน NCT คือแบบ น้องทำออกมาได้ดีมาก ซึ่งเรามาดูดีกว่าว่า เวลาน้องออกไปเจอแบบแรปเปอร์คนอื่นๆ เจอความกดดันมากขึ้น เนื่องด้วย ทุกคนที่มาดูอะทุกคนที่มาดูรายการแรปทุกคนที่อยู่ตรงนี้ กรรมการ commentator เป็นแบบ เป็นแรปเปอร์อะฉะนั้นแบบมันต้อง พัฒนาขึ้นมาอีกอะ เพื่อให้แบบคนตรงนี้ยอมรับอะซึ่งแบบเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องทำได้ดีขนาดไหน หล่อมากคำเดียวคือผมไม่ฟูแล้ว
안녕하세요. 서울에 있는 예술고등학교에 다니고 있는 2학년 마크입니다.
น้องมีความอินเตอร์มากอะ
래퍼의 프로그램 시작하는 걸
ดูความดู น้องหลุดออกมาจากแบบ
까먹지 않은 고등학생 시절을
ลุคไอดอลเกาหลีแบบสุด
뭔가 그대로 많이 하고 싶어서 팀을 하게 됐습니다. 비트 주세요.
เรารู้
고등 래퍼에 참가한
สึกว่าน้องตื่นเต้น
선수들이 후회되지 않는 될 거라고 저는 믿고요.
ดูกดดันมากอะ
좋은 만큼 많이 들어주셨으면 좋겠어요.
มันต้อง กดดันมากแหละ เอ๊ะโอ้ชอบเสียงมาก เอ๊ะ
Yeah.
เอ๊ะ
Take it, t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 his is something new. 뛰자, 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 off this rule. 생각 없이 하는 행동들이 진짜 진짜로 true. Feels good. 작지 생각 없이 날 받아줄 것을 밑에 기대를 좋은 행거래. 내 무대 영침대 See how it's different. 매일 다르게 배세 툭툭 던지는 flow들이 바다 위 뛰듯이 This is more 수제비 뱉어 네 귀에 들어가게 딱 맞게. 우연히 듣다 pause 못 누르게 해줄게. 뭉치 애들도 나 듣고 춤추게 할게. 칭찬은 됐어 너 필요 없어 go to party. Take it, take it, take it, this is something new. 벌써 아까보다 한 발자국 yeah. 의도치 않게 대화 길어진 me and you. 줄이 잡아준 것처럼 비트가 끌어다가 웃 유행당하요는 not my fault yeah. 결국 너도 잡았어 we talk about yeah.
พอ relax แล้วเริ่มแบบสนุกอะ
유행당하요는 not my fault yeah.
Not my fault, yeah,
เหมือนน้องรู้สึกผ่อนคลายแล้วช่วงหลังๆอะเรารู้สึกแบบสนุกไปกับน้องแล้วอะ
You and I, you
ทุกคนรู้สึกแบบรู้สึกไหมว่าแบบพอหลังๆอะ
So we talk
เหมือนน้องแบบผ่อนคลายแล้วแบบ เย่เย่เมื่อกี้ <laughs> เย่เอาใจพี่ไป ขอดูเฉพาะตอนน้องแรปก็พอเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมาก หนึ่งผมดีมากขอบคุณพระเจ้าเลิกหัวฟูแล้วใช่ไหมหรือว่าช่วงนี้หรือว่าตอนนี้ก็ยังฟูอยู่เฮ้ยงงงการกลับไปฟูหรือกลับไปไม่ฟูของน้องสอง MARK แบบดูโตกว่าอายุเสมอเลยอะเรารู้สึกว่าน้องแบบดูเป็นเด็กผู้ชายที่แบบโตกว่าอายุอะคือแบบไม่ได้ไม่ดีนะคือดีคือดีเฮ้ยคือดีมาก <laughs> แล้วก็ช่วงมาดูที่แรปนะคะช่วงแรกๆคือปูรู้สึกว่า MARK แววตาดูมีความกดดันอะเราไม่รู้นะว่าทุกคนรู้สึกไหมแต่เรารู้สึกว่าน้องมีความกดดันซึ่งเราแน่นอนว่าทุกคนในรายการนี้ต้องมีความกดดันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าพอสักช่วงสองของเพลงแบบเริ่มมีความแบบ relax มากขึ้นเริ่มแบบมีความสนุกไปกับการแรปความรู้สึกของปุ่นนะข้อดีของคนที่แบบ on stage บ่อยๆอะ movement สายตาหรือว่าแบบเขาเรียกอะไรอะทุกๆอย่างอะถูกอะเหมือนแบบปุ่นว่าคือคนที่ on stage บ่อยๆแล้วแบบเขาจะรู้ว่าแบบ body คือ body เป็นยังไงควรทำ body ยังไงควรมีท่าทางยังไงควรแบบมันเลยทำให้เราสนุกไปด้วยอะแต่ถามว่าแรปช่วงแรกๆปุ่นไม่ค่อยชอบปุ่นรู้สึกแบบรู้สึกกดดันไปด้วยอะแต่ช่วงหลังเราชอบนะช่วงหลังน้องมีความแบบเล่นเล่นกับคนดูมีความแบบเล่นหูเล่นตาซึ่งมันทำให้แบบเรารู้สึก relax เวลาฟังมากขึ้นอะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวซึ่งไม่มีความรู้ด้านการแรปเลยนะคะดูแบบภาพรวมแล้วก็นั่นแหละคุณถึงบอกว่าแบบน้องดูแบบจัดระเบียบร่างกายดีจัดระเบียบร่างกายดีมากนะคะแบบเรารู้สึกแบบหลังๆคือแบบเฮ้ยมันดีมันดีมันดีแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เราว่า MARK ทำได้ดีในระดับที่พัฒนาขึ้นจากความเป็นน้องเองอะเราว่ามันแข่งกับตัวเองดีกว่าเพราะว่าผมไม่ได้ดูคนอื่นไงซึ่งแบบถ้าดูต่อตอน NCT โอเคมันเป็นเพลงของเขาเขาแรปเขาฝึกมาซึ่งปุ่นก็แบบก็คือมันดีแต่ว่าพอมาดูตรงเนี้ยมันจะต้องพัฒนาจากตรงนั้นซึ่ง MARK ทำได้ดีนะเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนมีแบบมี charisma ที่แบบแรงมากอะน้องแบบน้องดู น้องเป็นคนที่แบบมีอะไรมากๆ ซึ่งแบบปุ่นอะตอนที่แบบเห็นภาพ rookie อะ คือปุ่นโฟกัสแค่ MARK กับน้องเต็นเพราะเต็นเป็นคนไทยอะแต่ MARK คือแบบดึงดูดเรามากๆเลยอะแบบคนนี้ต้องเป็น main ฉันอะเออซึ่งแบบตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นแรปเปอร์ ซึ่งพอรู้ว่าอ๋อจริงๆฉันนั้นชอบแรปเปอร์ทุกคนบนโลกใบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยโอเคค่ะผิดพลาดประการใดนะคะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนี่คือความคิดเห็นของเราคนเดียวนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันมาคุยกันได้นะคะวันนี้ปุ่นไปแล้วนะคะบ๊ายบาย.